อีกหนึ่งสิ่งที่ทุกโรงเรียนควรจะสอนก็คือการวางแผนในการจัดการด้านการเงินค่ะ ว่าโตขึ้นเด็กๆจะต้องแบ่งเก็บออมเท่าไหร่ แบ่งใช้จ่ายเท่าไหร่ และแบ่งไว้สำหรับพัฒนาตนเองในเรื่องของการศึกษาและการลงทุนอย่างไร พร้อมทั้งแนะแนวอาชีพ ว่าโตขึ้นเขาอยากจะประกอบอาชีพอะไร ได้เงินเดือนเท่าไหร่ เพื่อให้เขาได้วางแผนในการใช้ชีวิตในอนาคต และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างมีคุณภาพค่ะ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active learning ที่ส่งผลต่อสมรรถนะของนักเรียน Money Management Innovation โดยใช้กระบวนการ FACT F A C T คือการดำรงชีวิตบนพื้นฐานแห่งความจริง กระบวนการ FACT F A C T ประกอบด้วยขั้นที่หนึ่ง F Future คือการเลือกอนาคต คือการให้นักเรียนได้เลือกอาชีพและรายได้ โดยอ้างอิงจากความจริงในปัจจุบัน และเลือกความต้องการในการดำรงชีวิตตลอดจนเงินออมไว้ใช้ยามเกษียณ ภายใต้โมเดล In My Dream เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับโมเดล In My Dream กันค่ะ โมเดล In My Dream ประกอบไปด้วย ห้า step ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู step ที่หนึ่งกันค่ะ step ที่หนึ่ง Start อาชีพที่ใช่รายได้ที่มั่นคง ให้นักเรียนเลือกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพทางการแพทย์และสุขภาพ วิศวกร ไอที โลจิสติก สายการตลาดการบัญชี และอาชีพอื่นๆอีกมากมาย โดยนักเรียนสามารถ search หาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ และเลือกอาชีพที่เป็นอาชีพที่นักเรียนใฝ่ฝัน อยากจะประกอบอาชีพในอนาคต หลังจากนั้นให้นักเรียนเขียนลงไปใน step ที่หนึ่งค่ะ step ที่สองค่ะ การเลือกความต้องการตาม Maslow Hierarchy of Needs หรือหลักความต้องการตามกฎของ Maslow ห้า ขั้นนั่นเอง โดยความต้องการขั้นพื้นฐานนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายพื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ Step ที่สามนะคะ เติบโตไปตามกาลเวลา Security บนความบนพื้นฐานแห่งความปลอดภัยค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นการเลือกที่อยู่อาศัย ซึ่งที่อยู่อาศัยนะคะ เราก็จะแบ่งเงินส่วนนี้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนสามารถจะเลือกเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโดติดรถไฟฟ้า หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ หรือว่าจะอยู่กับผู้ปกครองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเลือกก็คือยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางค่ะ เช่นรถยนต์ส่วนตัว ซึ่งรถยนต์ส่วนตัวก็จะมีค่าน้ำมันและก็ค่าบำรุงรักษาตามมานะคะ และการเลือกขนส่งสาธารณะนะคะ หากนักเรียนจะเลือกเดินทางโดยใช้ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที หรือรถขนส่งสาธารณะต่างๆนะคะ step ที่สี่นะคะ Membership ซึ่งตรงนี้จะพูดถึงของเรื่องของการเก็บออมเพื่อการแต่งงานมีครอบครัวมีทายาทนะคะ ตลอดจนการแบ่งเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะคะ ซึ่งจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ อ่า และอีกอันนึงนะคะก็คือ Recognition นะคะ ซึ่งเป็นการเก็บเงินไว้เพื่อพัฒนาตนเองในด้านของการศึกษานะคะ ก็จะเป็นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และการท่องเที่ยวคือ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ step ที่ห้านะคะ Self Realization ซึ่ง step นี้นะคะ เราจะพูดถึงการเก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณเพื่อตัวเราเองนะคะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ ขั้นที่สองนะคะ A Analyze ซึ่งขั้นนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงการนำรายละเอียดความต้องการจากขั้น F ซึ่งคือขั้น Future นะคะ มาวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายที่เราได้เลือกตามโมเดล In My Dream นะคะ ว่าจะมีสัดส่วนของค่าใช้จ่ายของเงินที่เราจะต้องเตรียมเพื่อนำไปคำนวณในขั้น C เท่าไหร่นะคะ ขั้น Analyze นะคะ จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่น ถ้าเราเลือกอาชีพและรายได้คืออาชีพวิศวกรรายได้ สามหมื่นห้าพัน บาท โดยมีค่าครองชีพพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มีค่าที่อยู่อาศัย ซึ่งวางแผนจะซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าราคา สองจุดห้า ล้านบาท มีค่าเดินทางโดยจะเดินทางโดยใช้ บี ที เอส เฉลี่ย สองพัน บาทต่อเดือน มีการเก็บออมไว้ใช้ยามเกษียณเอ้ย มีการเก็บออมเพื่อการแต่งงาน มีครอบครัวและทายาทหรือไว้ใช้ยามฉุกเฉินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะคะ ซึ่งจะเก็บออมเป็นระยะเวลา สิบ ปี อ่า มีการเก็บออมเพื่อการศึกษาพัฒนาตนเองนะคะ ซึ่งวางแผนไว้ว่าจะเรียนต่อปริญญาโท ซึ่งมีค่าเรียนต่ออยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และการท่องเที่ยวนะคะ วางแผนไว้ว่าอีก ห้า ปี หลังจากการเริ่มทำงานจะไปเที่ยวญี่ปุ่น ซึ่งมีทริปมูลค่าอยู่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งจะเก็บจากเงินเก็บ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือการเก็บเงินหลังเกษียณนะคะ ก็จะเก็บเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ ขั้น C Calculate นะคะ คือขั้นที่นำรายละเอียดที่ได้นะคะ จากขั้น A มาคำนวณโดยอ้างอิงจากเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมม หก เรื่องการประยุกต์ลำดับและอนุกรม ดอกเบี้ยค่างวดมูลค่าปัจจุบันและมูลค่าในอนาคตนะคะ เพื่อนำไปตีความในขั้นถัดไป แต่ขั้นนี้นะคะได้ออกแบบเป็น Google Sheet นะคะ โดยนักเรียนสามารถใช้ Google Sheet หรือ Excel นะคะ ซึ่งโปรแกรมการคำนวณนี้คุณครูได้ออกแบบไว้ให้นักเรียนสามารถกรอกเงินเดือนของนักเรียน แล้วก็ทุกอย่างมันจะลิงก์เป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาตามสัดส่วนตามโมเดล In My Dream ค่ะ อ่า ก็จะได้สัดส่วนตามนี้นะคะ หากนักเรียนมีเงินเดือนที่ สามหมื่นห้าพัน บาท มีอัตราการขึ้นเงินเดือน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลา สิบ ปีผ่านไปนะคะ จำนวนปีในการทำงานถ้าผ่านไปถึงเมื่อ สิบ ปีผ่านไปนะคะ จากเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท จะมีสัดส่วนการเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่สอง ไปจนถึงปีที่สิบ ปีที่สิบ จะมีเงินเดือนอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาทตามตารางนะคะ ซึ่งสัดส่วนที่อยู่อาศัยจะปรากฏว่านักเรียนจะสามารถที่จะเก็บเงินไว้สำหรับที่อยู่อาศัยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ในระยะเวลา สิบ ปีต่อเดือน ค่าใช้จ่ายพื้นฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะพอดีกันกับค่าที่อยู่อาศัย ค่ายานพาหนะก็จะตรงตามที่นักเรียนเลือกนะคะ ก็คือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะอยู่ในค่า บี ที เอส ประมาณ สองพัน บาทต่อเดือน ค่าเก็บออมนะคะ นักเรียนจะสามารถเก็บออม สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบ สิบ ปีจะมีเงินเก็บอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาท การศึกค่าพัฒนาตนเองด้านการศึกษานะคะ ก็คือเมื่อครบ ห้า ปีนักเรียนจะมีเงินเก็บอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และ การท่องเที่ยวนะคะ เมื่อครบ ห้า ปีนักเรียนจะสามารถเก็บเงินได้อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน บาท ซึ่งก็ จะครอบคลุมค่าทริปญี่ปุ่นที่ได้วางแผนไว้ตามโมเดล In My Dream นะคะ แล้วก็ ค่า เกษียณนะคะ ก็คือเมื่อเกษียณอายุราชการแต่ตอนนี้เราคำนวณถึงประมาณ สิบ ปีนะคะ ก็จะมี เงินเก็บอยู่ที่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น บาทเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ เพิ่งทำงานผ่านไป สิบ ปี ถ้าเมื่อเวลาผ่านไปจนครบอายุเกษียณอาจจะอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆกว่านี้นะคะ ขั้น T นะคะ คือขั้น Translate นะคะ ซึ่งเราจะนำรายละเอียดจากขั้น C มาแปลความว่าหากเราเลือกอนาคตตามโมเดล In My Dream นะคะ เราจะสามารถดำรงชีวิตให้ balance กับอาชีพและรายได้หรือไม่นะคะ ตลอดจนเราจะมีเงินเก็บไว้เพียงพอใช้จ่ายในยามเกษียณหรือไม่นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าจากที่เราได้วางแผนตามโมเดล In My Dream ในขั้น F และได้ เขียนรายละเอียดออกมาในขั้น Analyze หรือขั้น A นะคะ ตามตัวอย่าง เราสามารถวิเคราะห์รายได้ออกมาตามขั้น C นะคะ ซึ่งจะคำนวณออกมาแล้วก็เราจะตีความกันออกมานะคะ ก็ปรากฏว่าเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาทก็เหมาะสมนะคะ ตามความต้องการ ที่อยู่อาศัยสามารถซื้อคอนโดตามต้องการได้นะคะ ค่าใช้จ่ายพื้นฐานเพียงพอ ยานพาหนะก็คือตามความต้องการที่จะเดินทางโดยใช้ บี ที เอส เดือนละประมาณ สองพัน บาท แล้วก็การเก็บออม สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นไปตามความต้องการนะคะ เมื่อผ่านไป สิบ ปีก็เก็บออมได้เกือบ ห้าแสน บาทค่ะ แล้วก็การศึกษานะคะ อันนี้จะยังไม่เป็นไปตามความต้องการ เพราะว่าวางแผนไว้ว่า ห้า ปีจะเรียนต่อ โดยที่มีค่าเทอมประมาณรวมตลอดหลักสูตรประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งตรงนี้ยังไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ทริปญี่ปุ่นก็เป็นไปตามต้องการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายไว้ใช้ยามเกษียณก็เป็นไปตามต้องการ แปลว่าถ้านักเรียนเลือกอาชีพวิศวกรนะคะ ก็จะสามารถดำรงชีวิตเป็นไปตามที่นักเรียนวางแผนได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจะขาดแค่เรื่องของการพัฒนาตนเองในด้านการศึกษาเท่านั้นเองค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ คือวิชาที่มีเป้าหมายสูงสุดอีกหนึ่งอย่าง คือการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการคิดอย่างเป็นระบบค่ะ ขอบคุณค่ะ